โอ้ย ฟ้ามืดมาอีกแล้วครับพี่น้อง นี่แหละถือว่าหน้าไฮ่หน้านา ฝนตั้งเค้า เมื่อคืนนี้ฝนตกเบิดคืนครับ หนักมาก บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับพี่น้อง ฝนตกหนัก ถือว่าเป็นฝนตกแบบหนัก ครั้งแรกแล้วครับพี่น้อง หลังจากวันพืชมงคลผ่านไปนะครับ พิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ แล้วก็เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาแหล้วบัด หว่านข้าวครับพี่น้อง ปีนี้หว่านเอา หว่านก็จะดูแล จะเบิ่ง ดูแลแล้วก็เบิ่ง ไถนา ไถนา ฝนตั้งเค้าเหมือนฝนจะตกครับพี่น้อง ครึ้ม ฝนตั้งเค้าครึ้ม ฝนตกแดดออก ฝนตกแดดออก เอา ไถกลบ ไถนาหดไว้พี่น้อง ไถนาหดไว้ ถืกแดดมามันก็เริ่มแห้ง แห้งแล้วก็จั่งหว่าน หว่านแล้วก็กลบละบาดนี้ ปั่น ใส่เครื่องปั่น สำบาย นี่แดดออกแล้วครับพี่น้อง แดดออกแล้ว แต่ว่าเบิ่งขี้เมฆขี้หยังยังตั้งเค้าอยู่ คือฝนจะตก เดี๋ยวแดดออก เดี๋ยวครึ้ม เดี๋ยวแดด ไถไฮ่ไถนา เหลือนิดเดียว ก็จะเสร็จ เหลือนิดเดียวก็จะเสร็จ เรียบร้อย โอ้ย คลองไส้ไก่น้ำเต็มจุลูครับพี่น้อง หลังจากฝนตก เต็มจุลูเลย หลังจากฝนตกใหม่ๆ ต้นไม้ก็ชุ่มชื้น ต้นไม้ชุ่มชื้น ไม้ดอก ไม้ประดับ ไม้ ทุกอย่างแหละครับพี่น้อง นี่ ตะไคร้ ใบโมง ต้นติ้ว อันนี้เป็นบักสีดาครับพี่น้อง กำลังใหญ่ เอาบรรยากาศตอนเช้าๆ สายๆ ล่ะครับพี่น้อง บรรยากาศตอนสายๆ แต่ว่าวันนี้อากาศเย็นดี หลังจากเมื่อคืนฝนตกแบบหนัก ตกแบบหนักเลยครับพี่น้องเมื่อคืน โอ้โห ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟครับ โอ้ย เบิ่งขี้เมฆขี้ฟ้ายังเต็มตึงๆ อยู่คือเก่า ฝนตก ฝนตกดีคือเก่า ฝนตกดีเหมือนเดิม นี่แดดออกครับพี่น้อง แดดออกแล้ว ถ้าแดดออกแล้วก็คือสิบ่ปานใดล่ะ ขี้เมฆสลายโต ขี้เมฆสลายตัว ขี้เมฆสลาย ฝนตก ปลวกขนสัมภาระลงดิน ไม้หักตัวนี้ ไม้หักยามใดนี่ รอดไม่รอด รอดไม่รอด ต้นมะเม่า ต้นบักเมา บักเมา อุ้ย ถือว่าโตดีอยู่ พอได้เฮ็ดอาหารการกิน โอ้ย เอาไม้เอาฟืนเก็บก่อน เก็บไม้เก็บฟืน เก็บไม้เก็บฟืน โอ้ย มุด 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 เอามาตากไว้ เอามาตาก ตากเพิ่นไว้ ตากไว้ ตากไว้ เสร็จแล้ว